ข่าวจากเรื่องเล่าเช้านี้นะครับ ที่บอกว่า New Update คืออัปเดตข่าวครับ บอกว่าสภาผ่านร่างกฎหมายเดินหน้ารถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายทุลักทุเล 248 เสียง ฝ่ายค้านไม่เห็นด้วยเอาเงินรฟม.มาหนุน อันนี้คือบอกว่าอัปเดตข่าวของเรื่องเล่าเช้านี้ครับ แต่ปรากฏว่าผลการโหวตเป็นอย่างนี้ครับ ผลการโหวตมีผู้เห็นด้วย 248 เสียง ไม่เห็นด้วย 149 เสียง งดออกเสียง 0 ไม่ลงคะแนน 1 ที่ไม่เห็นด้วยนี้ก็น่าจะไม่เกินพรรคประชาชนนะครับ แต่เมื่อร่างพระราชบัญญัตินี้ปรากฏผลออกมาเป็นว่า ผ่านทั้ง 3 ร่างครับพรรคประชาชนก็ถือโอกาสแถลงเลยบอกว่าเป็นความสำเร็จร่วมของสภาผลักดัน 3 ร่างกฎหมายผ่านฉลุย อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอุดมการณ์ของพรรคประชาชนนี้เป็นอย่างไร ไม่เห็นด้วย แต่พอร่างพระราชบัญญัตินี้ผ่านสภาโดยพรรคฝ่ายรัฐบาลพรรคประชาชนก็ออกมาเคลมเอาเป็นความสำเร็จของตัวเองเลยครับ ตามภาพที่แนบมาให้ดูนี้ ผมก็ไม่เข้าใจไม่ทราบเหมือนกันว่าพรรคประชาชนนี้เขารู้เรื่องการเมือง รู้เรื่องอุดมการณ์ทางการเมืองหรือเปล่า รู้เรื่องผลประโยชน์ที่จะตกไปถึงประชาชนหรือเปล่า เขาค้านก็จริง แต่พอร่างพระราชบัญญัตินี้ผ่านสภา เขาก็ออกมาประกาศว่าเป็นผลงานของพรรคประชาชน เป็นผลงานของเขาเสียเอง อันนี้ผมก็งงกับแนวคิดกับสมองของพรรคประชาชนเหมือนกันนั่นแหละครับ ว่าตกลงเขาจะเอาอย่างไรจะเป็นอย่างไรกันแน่